同学们好สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับเหล่าซือจูจูอีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เหล่าซือจูจูจะสอนภาษาจีนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายค่ะ และนี่คือคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ มีทั้งหมด เจ็ด คำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง 西服西服ให้นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ 西服西服สูท คำที่สองค่ะ 游泳衣游泳衣นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ 游泳衣游泳衣ชุดว่ายน้ำ คำที่สามค่ะ 睡衣睡衣ให้นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ 睡衣睡衣ชุดนอน คำที่สี่ค่ะ 雨衣雨衣ให้นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ 雨衣雨衣เสื้อกันฝน คำที่ห้าค่ะ 校服校服นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ 校服校服ชุดนักเรียน คำที่หกค่ะ หลิงไต้ หลิงไต้ ให้นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ หลิงไต้ หลิงไต้ เน็กไท คำที่เจ็ดค่ะ เยาไต้ เยาไต้ นักเรียนออกเสียงตามสองครั้งนะคะ เยาไต้ เยาไต้ เข็มขัด เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบประโยคภาษาจีนกันนะคะ เราชื่อขออนุญาตใช้我的我的แปลว่า ของฉัน ตัวอย่างเช่น 我的睡衣我的睡衣แปลว่า ชุดนอนของฉัน ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ下课。